พบกับ FPO Journal Podcast ในช่วง ย่อโลกให้เล็กกับพิสิทธิ์ พัวพันธ์ รายการที่จะมาสรุปสถานการณ์เศรษฐกิจล่าสุดให้ฟังเป็นประจำทุกเดือน โดยคุณพิสิทธิ์ พัวพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักนโยบายเศรษฐกิจมหภาค สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ครับเอ่อก็เราเอ่อในช่วงรอบเดือนเอ่อพฤศจิกานี้นะครับเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องอัปเดตเอ่อเศรษฐกิจนะครับซึ่งเอ่อถ้า อยากจะให้ทุกท่านทราบนะครับว่าในช่วงปลายเดือนตุลาที่ผ่านมานะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะกระทรวงการคลังเราก็ได้มีการแถลงตัวเลขประมาณการเศรษฐกิจนะครับไทยของปี หกสาม แล้วก็ หกสี่นะครับที่เป็นตัวเลขล่าสุดที่เราได้มีการประมวล ข้อมูลเศรษฐกิจล่าสุดเนี่ยเราก็ มีการประเมินนะครับสถานการณ์เศรษฐกิจในปีนี้แล้วก็ปีหน้านะครับโดยที่ในปี สองห้าหกสาม เนี่ยกระทรวงการคลังเราก็มองว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ย จะหดตัวอยู่นะครับจากสถานการณ์โควิดนะครับซึ่งก็เป็นการคาดการณ์ที่จะหดตัวที่ร้อยละลบ เจ็ดจุดเจ็ด ต่อปี ถามว่าอันเนี้ยมันมีความสำคัญยังไงนะครับก็เราจะเห็นนะว่าเศรษฐกิจไทยก็ต้องยอมรับว่าปี หกสาม นี่ยังหดตัวแต่เป็นการหดตัวที่น้อยกว่าที่กระทรวงการคลังเราคาดการไว้ก่อนครั้งก่อน นะครับที่เราคาดการครั้งก่อนเนี่ย เราคาดว่าเศรษฐกิจไทยจะหดตัวที่ลบ แปดจุดห้า นะครับถามว่าเรามีปัจจัยอะไรที่ทำให้เราคิดว่าเศรษฐกิจในปี หกสาม เนี่ยจะหดตัวน้อยลงกว่าที่เราคาดการไว้เดิมเนี่ยนะครับเอ่อเราก็มองว่าเรามีการติดตามตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นนะว่าตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มปรับตัวดีขึ้น นะครับในหลายๆดัชนีนะครับไม่ว่าโดยเฉพาะนะครับการส่งออกนะครับ การส่งออกสินค้าเนี่ยนะครับปรับตัวดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ตัวเลขในภาพรวมของการส่งออกของไทยเนี่ยที่ปีนี้เราคาดเนี่ยเดิมเราคาดว่าจะติดลบประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ส่งออกสินค้าปริมาณการส่งออกสินค้าและบริการเดิมที่เราคาดว่าจะติดลบ เอ่อ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตอนนี้เราก็คาดว่าจะติดลบประมาณ ยี่สิบจุดเก้า นะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีของของเศรษฐกิจที่ที่เรามองนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็มองนะฮะว่าหดตัวที่ร้อยละลบ เจ็ดจุดเจ็ด ลดลงจากครั้งก่อนที่เรามองว่าลบ แปดจุดห้า นะครับปัจจัยสนับสนุนก็มาจากเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการควบคุมการแพร่ระบาด ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็การที่เราเริ่มมีการเปิดประเทศที่จะส่งผลให้มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจมากขึ้นวันนี้เราก็เริ่มรัฐบาลก็เล็งเห็นนะครับพยายามที่จะเริ่มของการเปิดประเทศเริ่มที่จะทำให้ให้มีการ มีนักท่องเที่ยวเริ่มกลับเข้ามาแต่ก็ต้องต้องมีการตรวจเช็ค การโรคระบาดนะครับไวรัสโคโรนาเนี่ยเพื่อให้มั่นใจได้ว่า คนที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ไม่ไม่ไม่เป็นพาหะไม่ติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับเรื่องของเศรษฐกิจประเทศคู่ค้าที่ฟื้นตัวอย่างชัดเจนโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศเอเชียไม่ว่าจะเป็นจีนเวียดนามส่งผลให้การส่งออกสินค้าของไทยเนี่ยปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็การควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาของไทยเนี่ยที่อยู่ในเกณฑ์ดีสร้างความเชื่อมั่นให้กับภาคเอกชนนะครับแล้วก็ต่างประเทศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหลักๆนะครับแล้วก็ครึ่งปีหลังเนี่ยผมว่าที่สำคัญเนี่ย บทบาทของนโยบายการคลังเนี่ยก็ได้ดำเนินการต่อเนื่องนะครับเพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจซึ่งเราก็จะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาก็มีโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการคนละครึ่งโครงการช็อปดีมีคืนนะครับอันนี้เป็นโครงการล่าสุดสามโครงการที่ที่ได้ทำเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยประคับประคองเศรษฐกิจนะครับแล้วก็มองไปข้างหน้าโครงการที่อยู่ภายใต้ การฟื้นฟูเศรษฐกิจในวงเงิน สี่แสนล้านนะครับที่ สภาพัฒน์ดูแลอยู่เป็นหน่วยงานหลักในการดูแลนะครับที่อยู่ภายใต้กรอบของพรกเงินกู้หนึ่งล้านล้านเนี่ย โครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจต่างๆที่อยู่ภายใต้ วงเงิน สี่แสนล้านเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการจ้างงานรักษาระดับการจ้างงานช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจชุมชนให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในเศรษฐกิจฐานรากนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่สนับสนุนเศรษฐกิจ ในปีนี้ต่อไปนะครับพอมาปีหน้าปีเศรษฐกิจไทยในปีหกสี่เนี่ยกระทรวงการคลังก็คาดว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะสามารถกลับมาขยายตัวได้ที่ร้อยละ สี่จุดห้า ต่อปีนะครับโดยที่ได้รับแรงสนับสนุนจาก มูลค่าการส่งออกสินค้าที่กลับมาขยายตัวได้นะครับก็อย่างที่เรียนว่าสถานการณ์เศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นนะครับ เราก็มองว่าการส่งออกก็น่าจะกลับมาขยายตัวในภาพใหญ่เนี่ย ไอ เอ็ม เอฟ เอง World Bank เอง ไอ เอ็ม เอฟ ก็คาดเศรษฐกิจโลกในปีหน้าเนี่ยจะกลับมาขยายตัวเป็นบวกปีนี้ ไอ เอ็ม เอฟ คาดเศรษฐกิจโลกติดลบ สี่จุดสี่ ปีหน้าจะกลับมาขยายตัวที่ ห้าจุดหนึ่ง นะครับอันนี้ก็ผมว่ากรณีฐานเนี่ย ทุกหลายๆหน่วยงานเนี่ยที่เขามองหน่วยงานเศรษฐกิจเนี่ยก็มองเศรษฐกิจปีนี้ติดลบปีหน้าจะกลับมาขยายตัวเป็นบวก นะครับอันนี้ก็จะเห็นเม็ดเงินที่เราใช้นี่งบประมาณ ปีหกสี่ นะครับที่มีวงเงินประมาณ สามจุดสองเก้า ล้านล้านบาท นะครับแล้วก็การเบิกจ่าย จากพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ยวงเงินหนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยกรอบวงเงินกู้ไม่เกินหนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยคาดว่าจะเบิกจ่ายได้ในปีหกสี่ด้วยนะครับล่าสุดเนี่ยก็เบิกจ่ายไปได้ เกือบสี่แสนล้านเพราะนั้นเรายังเหลือวงเงินอีกหกแสนกว่าล้าน นะครับที่เราจะสามารถใช้จ่ายได้ต่อเนื่องในช่วงที่เหลือของปีหกสามแล้วก็หกสี่ นะครับในกรอบพรกเงินกู้หนึ่งล้านล้านเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะช่วยหนุนเศรษฐกิจในปีหกสี่ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสุดท้ายเนี่ยนะครับผมว่าในการประมาณการเศรษฐกิจไทย ก็จำเป็นต้องคำนึงถึงปัจจัยเสี่ยงที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเราก็คงไม่อยากเห็นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับเพราะว่าก็เกิดขึ้นในหลายประเทศเราก็ต้องเป็นการดูแลอย่างใกล้ชิดไม่ให้ไม่ให้สถานการณ์มันมากระทบกับประเทศไทย นะครับปัจจัยด้านภูมิรัฐศาสตร์การเลือกตั้งของสหรัฐที่อาจจะส่งผลกระทบต่อทิศทางการค้าและเศรษฐกิจโลกนะครับสถานการณ์ Brexit แล้วก็ยุโรปที่จริง Brexit เนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงกับไทยมากเท่าไหร่นักแต่ว่าเรื่องของยุโรปเนี่ยสถานการณ์เศรษฐกิจยุโรปอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะมีผลกระทบกับระบบเศรษฐกิจการเงินโลกค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็การดำเนินนโยบายมาตรการการเงินการคลังของแต่ละประเทศนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่า เสถียรภาพเศรษฐกิจไทยพื้นฐานเศรษฐกิจไทยเนี่ยอยู่ในระดับที่แข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไม่ว่าจะเป็นดัชนีภายในภายนอกเนี่ยเงินเฟ้ออัตราการว่างงานก็ยังอยู่ในระดับที่ต่ำ นะครับแม้ว่าจะเกิดเพิ่มขึ้นจากสถานการณ์โควิดเรื่องของทุนสำรองระหว่างประเทศก็ยังอยู่ในระดับที่สูงเทียบกับหนี้ต่างประเทศระยะสั้นเนี่ยเกือบสี่เท่าสี่เท่ากว่านะครับแล้วก็เทียบกับมูลค่าการนำเข้าเนี่ยสิบเอ็ดเดือน นะครับเพราะนั้นเราก็จะเห็นนะว่า เราพื้นฐานเศรษฐกิจไทยเนี่ยค่อนข้างแข็งล่าสุดเนี่ย Fitch Ratings ก็เพิ่งคง rating ของประเทศไทยอยู่ที่ Triple B บวกนะครับอันนี้ก็สะท้อนความเชื่อมั่นของ สถาบันจัดอันดับเครดิตของต่างประเทศเนี่ยที่ยังมองว่าพื้นฐานเศรษฐกิจไทยนโยบายเศรษฐกิจเรื่องของ ฐานะการเงินการคลังของประเทศเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ดีที่เขายังประเมิน เรตติ้งของไทยเนี่ยอยู่ในระดับที่ Triple B บวกอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นภาพเศรษฐกิจไทยปีหกสามแล้วก็หกสี่ที่ที่เราจะเห็นนะครับในในปัจจุบันแล้วเดี๋ยวถ้ามีข่าวเศรษฐกิจอะไรก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังวารสารการเงินการคลังพอดแคสต์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ